เธอแต่งงานกับชายพิการเพราะความสงสาร แต่ใครจะรู้ว่าชายคนนั้นกลับซ่อนความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกคำพูดของเขาเหมือนปกป้องอะไรบางอย่างไว้ ทุกรอยยิ้มของเขาซ่อนความเศร้าลึกเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ เขาไม่เคยเล่าถึงอดีตของตัวเอง ไม่เคยพูดถึงครอบครัว และไม่เคยอธิบายว่าทำไมถึงต้องใช้ชีวิตบนรถเข็น จนวันหนึ่งเธอบังเอิญเจอกล่องจดหมายเก่าในห้องเก็บของ จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของพ่อเธอ จดหมายที่เปิดเผยความจริงที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ความจริงที่บอกว่าชายที่เธอแต่งงานด้วย ไม่ใช่คนแปลกหน้าอย่างที่เธอคิด แต่เป็นคนที่เกี่ยวพันกับความลับในอดีตของครอบครัวเธอเอง หัวใจของเธอสั่นไหว ระหว่างความรักที่แท้จริงกับความจริงที่เจ็บปวด เธอจะเลือกให้อภัยหรือจะหนีจากอดีตที่ตามหลอกหลอน และวันที่เธอรู้ความจริงทั้งหมด คือวันที่เธอต้องคุกเข่าต่อหน้าชายพิการคนนั้น พร้อมน้ำตาที่ไหลไม่หยุด เรื่องราวของหญิงสาวที่แต่งงานเพราะความสงสาร แต่สุดท้ายกลับพบว่าเธอคือคนที่ควรขอโทษมากที่สุดในชีวิต นี่คือเรื่องราวของความรักที่เริ่มจากความสงสาร แต่ลงท้ายด้วยความจริงที่ไม่มีใครพร้อมจะได้ยิน เธอชื่อมิว หญิงสาวธรรมดาที่เติบโตมากับความยากจนในต่างจังหวัด หลังพ่อแม่เสียชีวิตเธอทำงานหนักทุกวันเพื่อดูแลน้องชายเพียงคนเดียว ชีวิตเธอไม่มีอะไรโดดเด่นมีเพียงความอดทนและความฝันเล็กๆว่าสักวันจะมีบ้านที่ไม่รั่วเมื่อฝนตก วันหนึ่งเธอได้งานใหม่ในบริษัทเล็กๆในกรุงเทพ และนั่นคือวันที่เธอได้พบกับคุณคิน ชายหนุ่มเจ้าของบริษัทที่นั่งอยู่บนรถเข็น ใบหน้าของเขาเรียบนิ่งแววตานั้นเย็นชาและยากจะคาดเดา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขามากนัก เขามักพูดน้อยแต่สายตากลับจับทุกความเคลื่อนไหวของคนรอบตัวได้อย่างแม่นยำ มิวไม่เคยเข้าใจว่าทำไมชายที่มีทุกอย่างถึงได้เลือกอยู่ในโลกที่โดดเดี่ยวเช่นนั้น แต่แล้ววันหนึ่งเธอช่วยเขาไว้จากอุบัติเหตุเล็กๆที่ลิฟต์ในอาคาร คินมองหน้าเธอครั้งแรกและพูดเพียงคำว่า ขอบคุณ คำเดียวแต่กลับสั่นไปถึงหัวใจของเธอ หลังจากวันนั้นเขาเริ่มเรียกเธอมาช่วยงานใกล้ชิดมากขึ้น มิวเริ่มเห็นอีกด้านหนึ่งของชายพิการคนนี้ เขาไม่ใช่คนเย็นชาอย่างที่ใครเข้าใจ แต่เป็นคนที่เจ็บลึกจากอดีตที่ไม่มีใครรู้ ทุกเช้าเธอจะเห็นเขานั่งมองท้องฟ้าอย่างคนที่อยากวิ่งแต่ไม่มีขา ทุกคืนเธอจะเห็นแสงไฟในห้องทำงานของเขายังไม่ดับ เหมือนคนที่ไม่กล้านอนเพราะกลัวจะตื่นมาเจอความว่างเปล่า ความสงสารกลายเป็นความผูกพันโดยไม่รู้ตัว จนวันที่เขาขอเธอแต่งงาน เธอไม่จำเป็นต้องตอบตอนนี้ เขาพูดด้วยเสียงเรียบ แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าแม้ฉันจะเดินไม่ได้ฉันยังมีหัวใจที่อยากดูแลเธอ มิวอึ้งน้ำตาคลอ เธอไม่รักเขาแต่เธอสงสาร เธอกลัวว่าเขาจะอยู่คนเดียวในโลกที่เย็นเฉียบเกินไป สุดท้ายเธอตอบตกลงแต่งงาน พิธีเล็กๆถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีเพลงไม่มีรอยยิ้มที่แท้จริง แต่ในแววตาของคินกลับเต็มไปด้วยความเชื่อใจ หลังแต่งงานชีวิตเธอเปลี่ยนไป คินดูแลเธอทุกอย่างแม้จะนั่งอยู่บนรถเข็นแต่เขากลับใส่ใจในทุกรายละเอียด ทุกเช้าเขาจะถามว่าเธอกินข้าวหรือยัง ทุกคืนเขาจะรอจนเธอหลับก่อนจึงดับไฟ แต่ในใจของมิวกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เธอแต่งกับเขาเพราะสงสารไม่ใช่เพราะรัก จนกระทั่งวันหนึ่งเธอแอบได้ยินบทสนทนาของแม่บ้าน คุณคินเขาไม่ได้พิการจริงหรอกนะเขาแค่เลือกที่จะไม่เดิน มิวตกใจเธอไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เธอจึงแอบเข้าไปในห้องของเขาในคืนหนึ่ง และนั่นคือวันที่ทุกอย่างพังทลาย ไฟในห้องสว่างวาบ คินยืนอยู่ตรงหน้าหน้าต่าง ไม่ใช่นั่งแต่ยืนได้จริง ร่างสูงนั้นค่อยๆหันกลับมา แววตาของเขาไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความเจ็บปวดที่ลึกเกินจะบรรยาย ฉันอยากรู้ว่าเธอจะอยู่กับฉันเพราะหัวใจหรือเพราะสงสาร เสียงของเขาสั่นแต่มั่นคง มิวทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด เธอพูดอะไรไม่ออกเพราะทุกคำโกหกของตัวเองย้อนกลับมาทำร้าย ขอโทษครับฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณต้องเจ็บขนาดนี้ คินมองเธอนิ่งๆแล้วพูดช้าๆ ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความสงสารเจ็บปวดกว่าความเกลียดเสียอีก เขาเดินจากไปช้าๆทิ้งเธอไว้กลางห้องที่เงียบงัน เสียงฝนข้างนอกเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เหมือนในวันที่เธอตอบตกลงแต่งงานกับเขา แต่น้ำที่ไหลอาบแก้มเธอในคืนนี้ไม่ใช่ฝน มันคือน้ำตาที่มาพร้อมคำถาม เธอจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อรู้ว่าคนที่เธอสงสารคือคนที่รักเธอจริงที่สุดในชีวิต หลังคืนนั้นมิวแทบไม่หลับตาได้เลย ภาพของคินที่ยืนอยู่ตรงหน้าหน้าต่างยังคงวงเวียนในหัว ทุกคำพูดของเขาเหมือนมีดคมที่กรีดซ้ำเข้าไปในใจ ความสงสารเจ็บปวดกว่าความเกลียด เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัวของเธอไม่จางหายแม้แต่วินาทีเดียว เธอนั่งอยู่บนเตียงที่เย็นชืด กลิ่นน้ำหอมของเขายังติดอยู่บนหมอน แต่เจ้าของกลิ่นนั้นกลับหายไปจากชีวิตเธอโดยไม่บอกลา หลายวันผ่านไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน เบอร์โทรศัพท์ถูกตัดการติดต่อ เลขาบอกเพียงว่าคุณคินลาออกจากตำแหน่งผู้บริหารและยกบริษัทให้คนอื่นดูแลแทน มิวช็อกโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เธอวิ่งกลับไปยังออฟฟิศเก่าแต่โต๊ะทำงานของเขาว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายไม่มีเอกสารไม่มีแม้แต่รอยของชีวิตที่เคยอยู่ เธอถามทุกคนที่อาจรู้แต่ไม่มีใครตอบได้ เหมือนเขาลบตัวเองออกจากโลกนี้อย่างตั้งใจ คืนหนึ่งมิวเดินกลับห้องคนเดียวท่ามกลางสายฝน ทุกหยดน้ำกระทบใบหน้าเธอเหมือนเสียงตำหนิจากหัวใจตัวเอง เธอหยุดที่หน้าร้านกาแฟเล็กๆที่พวกเขาเคยนั่งด้วยกัน ที่นั่งเดิมยังอยู่แก้วกาแฟที่เขาชอบยังคงวางอยู่ในความทรงจำ เธอหลับตาพึมพำเบาๆ ถ้าฉันได้เริ่มใหม่ ฉันจะรักเขาโดยไม่ลังเลเลย แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอกลับเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในมุมสุดของร้าน เขาใส่หมวกปีกกว้างก้มหน้ากับแก้วกาแฟ รอยแผลที่ข้างแก้มเหมือนรอยของคินในวันที่เธอช่วยเขาจากลิฟต์ มิวรีบเดินเข้าไป แต่เมื่อเธอไปถึงโต๊ะนั้นกลับว่างเปล่า บนโต๊ะมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนไว้ว่า อย่าตามหาฉันต้องการให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มือของเธอสั่นจนแทบถือกระดาษไม่อยู่ น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว หลังจากวันนั้นมิวเปลี่ยนไป เธอเริ่มทำงานหนักกว่าเดิมเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อใครบางคนที่อาจไม่กลับมาอีก เธอซื้อบ้านหลังเล็กในต่างจังหวัด ที่นั่นคือที่ที่เธอเคยบอกคินว่าอยากกลับไปสร้างชีวิตใหม่ ทุกมุมของบ้านเธอออกแบบเองทั้งหมด ตั้งแต่ทางลาดเล็กๆสำหรับรถเข็นจนถึงห้องนอนที่มองเห็นวิวท้องนา เพราะเธอยังเชื่อว่าสักวันเขาอาจกลับมา คืนหนึ่งเสียงฝนตกหนักอีกครั้ง เธอนั่งอยู่หน้าระเบียงมองท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังคล้ายเสียงใครบางคนกระซิบเรียกชื่อเธอ มิว เธอหันขวับไปทางประตู เงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นในความมืด แต่ก่อนที่เธอจะได้ก้าวเข้าไปดู ไฟก็ดับลงทั้งบ้านเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงไม่หยุด เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ประตูเปิดแง้ม บนโต๊ะหน้าบ้านมีช่อดอกลิลลี่สีขาววางอยู่พร้อมจดหมายฉบับหนึ่งที่เปียกน้ำฝน ลายมือคุ้นตานั้นทำให้มือของเธอสั่นอีกครั้ง ฉันกลับมาเพื่อคืนทุกอย่างให้เธอ รวมถึงความจริงที่เธอยังไม่รู้ มิวชะงัก เธอค่อยๆเปิดซองจดหมายออก แต่ข้างในกลับมีเพียงรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง ในภาพคือคินในชุดสูทยืนข้างชายสูงวัยที่เธอจำหน้าได้ดี นั่นคือพ่อของเธอ หัวใจของมิวแทบหยุดเต้น เธอทิ้งรูปหล่นลงพื้น และในวินาทีนั้นเสียงรถยนต์คันหนึ่งก็ดังมาจากหน้าบ้าน เธอวิ่งออกไปเปิดประตูรั้ว แต่ถนนกลับว่างเปล่ามีเพียงแสงไฟท้ายรถที่หายลับไปในความมืด ลมหายใจของเธอสั่นระรัว เธอไม่รู้ว่าคืนนี้เธอกำลังจะได้พบความจริงหรือกำลังจะสูญเสียเขาไปตลอดกาล เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง และในแสงสว่างชั่วขณะนั้นเธอเห็นเงาร่างของใครบางคนยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ แต่เมื่อเธอก้าวเข้าไปใกล้เงานั้นก็หายไป เหลือเพียงลมหายใจของเธอที่สั่นไหวกับความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เช้าวันต่อมามิวตื่นขึ้นพร้อมกับความกลัวที่ยังไม่จางหาย เธอถือรูปถ่ายใบนั้นไว้ในมือทั้งคืน รอยยิ้มของพ่อในรูปชัดเจนเกินไป ชัดเจนจนเธอไม่อาจหลอกตัวเองได้อีก คินคือคนที่รู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่แรก เธอพยายามหาคำตอบจากทุกที่ แต่บ้านเก่าของพ่อที่ต่างจังหวัดถูกขายไปนานแล้ว เพื่อนบ้านเก่าคนหนึ่งบอกเพียงว่า ก่อนคุณพ่อเธอจะเสียเขามีชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาบ่อยๆหน้าตาคล้ายคุณมากเลยนะ หัวใจของมิวเต้นแรงขึ้น ชายหนุ่มคนนั้นอาจเป็นคิน เธอนั่งนิ่งอยู่กลางตลาดเก่าที่เต็มไปด้วยเสียงผู้คน แต่เสียงรอบตัวกลับกลายเป็นเพียงความเงียบในหัว เขารู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นลูกของใคร เขารู้อยู่แล้วว่าเรามีความเกี่ยวข้องกัน แล้วเขาแต่งงานกับเธอเพื่ออะไร เพื่อแก้แค้น หรือเพื่อปกป้องบางสิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจ มิวกลับมาที่บ้านในตอนค่ำ บนโต๊ะหน้าระเบียงมีซองเอกสารอีกซองวางอยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอเปิดดูภายในมีเพียงเอกสารโอนทรัพย์สินหลายแผ่น ทุกอย่างเป็นชื่อของเธอ ด้านล่างสุดมีลายเซ็นของคินธาดาวัฒน์และบันทึกสั้นๆที่เขียนไว้ด้วยลายมือว่า สิ่งที่เป็นของพ่อเธอควรกลับไปอยู่กับลูกของเขา มิวทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ตอนนี้เธอเริ่มต่อภาพได้ทีละชิ้น บริษัทที่คินดูแลคือบริษัทเดียวกับที่พ่อเธอเคยเป็นหุ้นส่วน หลังพ่อเสียคินคือคนที่รับภาระทั้งหมดไว้ เขาไม่เคยพูดไม่เคยบ่น มีเพียงเธอที่ไม่รู้เลยว่าผู้ชายที่เธอสงสารคือคนที่ช่วยเธอมาตลอด เธออยากขอโอกาสอีกครั้ง อยากบอกว่าเธอเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เพราะแค้น แต่เพราะรักที่ยอมเจ็บแทนเธอมาตลอดเวลา คืนนั้นมิวขับรถออกจากบ้านในทันที ฝนตกหนักอีกครั้งเหมือนคืนที่เขาหายไป เธอขับไปตามทางที่เธอจำได้ว่าเป็นทางขึ้นบ้านพักตากอากาศของเขา แสงไฟหน้ารถส่องทะลุสายฝนจนแทบมองไม่เห็นทาง เมื่อถึงเชิงเขาเธอเห็นประตูบ้านเปิดอ้า ไฟในบ้านสว่างอยู่เพียงดวงเดียว มิวลงจากรถวิ่งฝ่าฝนเข้าไป ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัวและความหวังที่ปะปนกัน เธอผลักประตูเข้าไปในห้องรับแขก โต๊ะไม้ตัวเดิมยังอยู่ รูปถ่ายของพวกเขาสองคนถูกวางไว้บนเปียโนพร้อมกับกล่องเล็กๆสีดำ มิวค่อยๆเปิดกล่องนั้นออก ข้างในมีแหวนวงหนึ่งกับจดหมายที่เปียกเพียงครึ่งใบ ถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แปลว่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียเวลาเดินกลับมาหาคนที่ไม่คู่ควรกับเธอ แต่หากวันหนึ่งเธอรักฉันไม่ใช่เพราะสงสาร ให้เธอสวมแหวนวงนี้ด้วยมือตัวเองแล้วฉันจะกลับมา น้ำตาของมิวร่วงลงบนจดหมาย เธอยกแหวนขึ้นจ้องอยู่นานก่อนจะสวมมันเข้าที่นิ้วนางข้างซ้ายอย่างช้าๆ ทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังบ้านก็ดังขึ้นเบาๆ ราวกับมีใครบางคนเพิ่งเปิดเข้ามา มิวหันขวับไป เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นบนพื้นไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตกออก เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แสงไฟสะท้อนกับเงาร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงประตู เธออ้าปากจะเรียกชื่อเขา แต่แสงไฟก็ดับวูบลงอีกครั้ง เสียงฝนกลบทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นไหวของเธอในความมืด และเสียงนั้นเสียงที่เธอจำได้ดี กระซิบอยู่ข้างหูเบาๆว่า ฉันบอกแล้วถ้าเธอสวมแหวนวงนั้นฉันจะกลับมา มิวยืนนิ่งอยู่ในความมืด เสียงฝนข้างนอกกระแทกกระจกเป็นจังหวะหนัก ลมหายใจของเธอขาดเป็นห้วงมือที่สวมแหวนยังสั่นไม่หยุด เธอรู้ว่าเสียงนั้นคือคิน แต่หัวใจกลับไม่กล้าเชื่อ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกินจะเป็นจริง เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง เธอเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าเปียกโชกจากสายฝน เสื้อเชิ้ตสีขาวแนบกับร่างที่ดูแข็งแรงกว่าที่เธอจำได้ แววตาของเขาไม่ได้เย็นชาเหมือนเดิม แต่มันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความรักที่เก็บไว้จนล้นหัวใจ มิวพูดไม่ออกน้ำตาคลอ คุณกลับมาจริงๆเหรอ คินไม่ตอบเขาเพียงก้าวเข้ามาเงียบๆ มือของเขายื่นไปจับมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่นเหมือนวันเก่าที่เธอเคยหลงลืม ฉันกลับมาเพราะเธอสวมแหวนวงนั้น เขาพูดเสียงแผ่วแต่มั่นคง เพราะตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้สงสารฉันอีกต่อไป น้ำตาของมิวไหลรินเธอสั่นหัว ฉันไม่เคยสมควรได้รับความรักจากคุณเลยฉันทำร้ายคุณไว้มากเกินไป คินยิ้มจางๆ แต่เธอไม่เคยรู้ว่าฉันต่างหากที่เป็นคนทำร้ายเธอก่อน คำพูดนั้นทำให้มิวชะงัก เธอมองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจ คินหันไปหยิบแฟ้มเก่าที่วางอยู่บนเปียโน เอกสารข้างในคือหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับพ่อของเธอ ชื่อของเขาประสิทธิ์กาญจนวัฒน์ปรากฏอยู่บนเอกสารการถือหุ้นร่วมกับชื่อของคิน พ่อของเธอคือผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทกับพ่อของฉัน คินพูดช้าๆ แต่เมื่อ10 ปีก่อนเกิดเรื่องผิดพลาดในการลงทุนพ่อของฉันโทษพ่อของเธอและใช้เส้นสายบีบให้พ่อเธอต้องออกจากบริษัท มิวฟังเงียบน้ำตาเริ่มไหล หลังจากนั้นพ่อของเธอป่วยหนักและเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้บอกใครว่ามีหนี้สินติดตัว คินวางแฟ้มลงบนโต๊ะเสียงปิดดังสะท้อนในใจของเธอ ตอนนั้นฉันยังหนุ่มยังโง่ฉันไม่รู้เลยว่าความผิดทั้งหมดเกิดจากฝั่งของพ่อฉันเอง จนวันที่เขาเสียฉันถึงรู้ความจริงจากเอกสารที่ซ่อนอยู่ในตู้นิรภัย เขามองหน้าเธอแววตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ฉันพยายามตามหาครอบครัวของเขาจนเจอเธอ ตอนนั้นเธอทำงานเป็นพนักงานบัญชีอยู่ในบริษัทเล็กๆ ฉันเลยรับเธอเข้ามาเพื่อชดใช้ในสิ่งที่พ่อฉันทำไว้ มิวสั่นไปทั้งร่าง เพราะแบบนั้นคุณถึงไม่ยอมเดินเหรอคะ คินพยักหน้าเบาๆ อุบัติเหตุที่ทุกคนคิดว่าฉันพิการมันเกิดขึ้นหลังจากพ่อฉันเสียฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรมีสิทธิ์ใช้ชีวิตอย่างคนปกติอีก ฉันเลือกจะจมอยู่กับความผิดแทนเขา เธอเดินเข้าไปใกล้ยกมือขึ้นแตะใบหน้าเขา แต่คุณยังมีสิทธิ์ที่จะรักนะคะ เขาหลับตาแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันแค่ไม่แน่ใจว่าความรักของเรามันเริ่มจากหัวใจหรือจากความผิด มิวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงสั่น บางครั้งความรักไม่ได้เกิดจากจุดเริ่มต้นที่สวยงาม แต่มันเติบโตจากการให้อภัยและความเข้าใจต่างหาก คินมองเธอนิ่ง ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ดังขึ้นจากโต๊ะด้านหลัง มิวหันไปเห็นหน้าจอขึ้นชื่อ คุณธันวา ชื่อที่เธอจำได้ว่าเป็นเลขาคนเก่าของคิน คนที่เธอไม่เคยไว้ใจตั้งแต่แรก คินหยิบโทรศัพท์ขึ้นรับเสียงปลายสายพูดเร็วและตื่นเต้น คุณคินครับ เรื่องที่เราสืบไว้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณกับคุณมิวแล้วครับ คินขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง พ่อของคุณทั้งสองคนเขาไม่ได้เป็นแค่หุ้นส่วนกันครับ เขาเป็นพี่น้องต่างแม่ครับ ห้องทั้งห้องเงียบลงในทันที มิวตัวแข็งหัวใจเหมือนหยุดเต้น เธอถอยหลังช้าๆมองหน้าเขาด้วยความสับสน คุณหมายความว่าเรา คินวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะเสียงมันกระทบดังสะท้อนในห้องที่เงียบสนิท เขามองหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวดไม่ต่างกัน มิว เขาพูดช้าๆเสียงแทบแผ่วไม่ออก เธอคือคนในครอบครัวของฉัน ความเงียบในห้องนั้นยาวนานจนเหมือนเวลาหยุดเดิน ฝนข้างนอกยังตกไม่หยุดเสียงมันดังราวกับกำลังกลบเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่เต้นสับสน มิวยืนนิ่งมองหน้าเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความกลัว ไม่จริงใช่ไหม คุณคินบอกฉันทีว่ามันไม่จริง คินไม่ตอบเขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังความมืด ร่างของเขาสั่นเล็กน้อยราวกับแบกรับความจริงที่หนักเกินไป ฉันก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน เสียงของเขาแผ่วราวกับคนหมดแรงจะพูด แต่เอกสารที่ธันวาส่งมา มันชัดเจนทุกตัวอักษร พ่อของเธอกับพ่อของฉันเป็นพี่น้องต่างแม่จริงๆ มิวทรุดลงนั่งบนพื้น หัวใจเธอพังลงตรงนั้น ภาพทุกอย่างย้อนกลับมาในหัว วันที่เขาขอแต่งงาน วันที่เธอก้มลงคุกเข่าขอโทษ วันที่เธอสวมแหวนวงนั้น ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ตอนนี้กลายเป็นสิ่งต้องห้าม น้ำตาไหลไม่หยุด เราทำบาปไปแล้วใช่ไหมคะ คินหันกลับมา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่ต่างกัน ไม่มีใครบาปในเรื่องนี้หรอกมิวเราไม่รู้ ไม่มีใครรู้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว เธอพูดทั้งเสียงสะอื้น เราจะทำยังไงต่อไปเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม คินก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกที่มีให้เธอจะเรียกว่าอะไรได้อีก มิวหลับตาน้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม เธออยากหนีอยากลืมแต่หัวใจกลับไม่ยอมปล่อย เพราะความรักที่เธอมีต่อเขามันไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นง่ายๆและไม่อาจลบได้ด้วยคำว่าสายเลือด เธอลุกขึ้นช้าๆเดินไปที่เปียโนตัวเดิม นิ้วมือเธอสัมผัสคีย์สีขาวอย่างเบาๆ เสียงเพลงที่เขาเคยเล่นให้เธอฟังก้องขึ้นอีกครั้ง เพลงนี้คุณเคยบอกว่าเล่นให้คนที่รักที่สุด คินมองเธอแววตาสั่นไหว และตอนนี้มันยังเป็นของเธออยู่ อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ เธอส่ายหัวน้ำตาไหล เพราะยิ่งคุณพูดมันยิ่งเจ็บ คินเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น เขายื่นมือมาเช็ดน้ำตาเธอแต่เธอถอยหนี อย่าทำแบบนี้เลยค่ะอย่าทำให้ฉันต้องเลือกระหว่างความจริงกับหัวใจ เขายืนนิ่งมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทรมาน แล้วถ้าเลือกไม่ได้ล่ะมิว ถ้าความรักมันฝังลึกจนไม่มีวันลืม คำพูดของเขาทำให้เธอสะอื้น เธอปิดหูตัวเองพูดออกมาด้วยเสียงสั่น พอเถอะค่ะฉันขอร้องอย่าพูดอีกเลย คินมองเธออย่างคนหมดแรง เขาก้าวถอยหลังไปช้าๆก่อนจะหยุดที่ประตู งั้นเราจะไม่พูดอีก แต่ถ้าเธออยากรู้ความจริงทั้งหมด ไปที่บ้านหลังเก่าของพ่อเธอพรุ่งนี้ตอนเช้า เขาพูดจบก็เดินออกไปท่ามกลางฝน ทิ้งเธอไว้กับหัวใจที่กำลังแตกเป็นเสี่ยงๆมิวยืนนิ่งอยู่นาน ในมือยังคงถือแหวนที่เธอสวมไว้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนฝันร้าย แต่ข้างในลึกๆเธอรู้มันยังไม่จบ รุ่งเช้า เธอขับรถกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่เธอเคยเติบโต บ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงยืนอยู่กลางทุ่งนา กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นดินหลังฝนตกทำให้ความทรงจำเก่ากลับมาทุกภาพ ประตูบ้านเปิดแง้ม ภายในเงียบสงัด มิวเดินเข้าไปช้าๆ ทุกฝีเท้าดังชัดในความเงียบ บนโต๊ะไม้ตรงกลางห้องมีกล่องเหล็กเก่าใบหนึ่ง เธอเปิดมันออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีกองเอกสารเก่ารูปถ่ายสมัยหนุ่มของพ่อเธอกับชายอีกคนที่หน้าเหมือนคิน และซองจดหมายสีเหลืองอ่อนที่มุมขาด บนหน้าซองเขียนว่าถึงลูกของฉันหากวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย มือของเธอสั่นขณะหยิบมันขึ้นมา แต่ก่อนที่เธอจะเปิดออกเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังบ้าน เธอหันกลับไปทันที เห็นเงาร่างของชายคนหนึ่งในเงามืดกำลังค่อยๆเดินออกมาช้าๆ ร่างสูงนั้นคล้ายคินแต่ไม่เหมือนเดิม เขามีรอยแผลใหม่ที่แก้มและแววตาที่ดูแข็งกระด้างกว่าที่เคย มิว เสียงเขาแผ่ว อย่าเปิดซองนั้นถ้าเธอยังอยากเชื่อว่าฉันคือคนเดิม มิวชะงัก หัวใจเธอเต้นแรงมือยังคงถือจดหมายอยู่ คุณหมายความว่าอะไรคะ ทำไมฉันจะเปิดไม่ได้ คินก้าวเข้ามาใกล้ เพราะข้างในนั้นมันมีความจริงที่เธอไม่มีวันรับได้ เขาพูดช้าๆก่อนจะเอื้อมมือไปจับแขนเธอแน่น และถ้าเธอเปิดมันตอนนี้ทุกอย่างระหว่างเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก มิวมองคินด้วยสายตาสั่นไหว มือของเธอกำจดหมายแน่นจนสั่น ในหัวมีคำถามนับร้อยแต่หัวใจกลับไม่อยากได้คำตอบ คุณกำลังปิดบังอะไรฉันอีกคะ เสียงของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความกลัว คินไม่ตอบทันที เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง สายฝนที่เหมือนทุกครั้งที่ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ฉันพยายามปกป้องเธอแต่มันอาจสายไปแล้ว เขาพูดเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความเจ็บลึก มิวค่อยๆแกะซองจดหมายออก คินพยายามห้ามแต่เธอส่ายหน้า ความรักของเราจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ฉันต้องรู้ความจริง เธอดึงกระดาษออกจากซอง ลายมือของพ่อเขียนด้วยหมึกซีดจาง ถึงลูกของฉัน ถ้าวันหนึ่งความจริงนี้ปรากฏ อย่าโกรธใครเลยเพราะทุกอย่างคือทางเลือกของผู้ใหญ่ในวันนั้น ลูกกับเขาไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นสิ่งที่โลกนี้ตั้งใจให้พบกัน พ่อเคยมีรักกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนแต่งงานกับแม่ของลูก หญิงคนนั้นคือแม่ของคิน แต่เธอจากไปตั้งแต่คินยังไม่เกิด พ่อจึงรับผิดชอบและเลี้ยงเขาไว้ในนามพี่ชายของพ่อ ทั้งที่จริงแล้วคินไม่ใช่ลูกของพ่อ เขาเป็นเพียงเด็กที่พ่อช่วยไว้จากอุบัติเหตุในอดีต และเพราะความผิดของพ่อทำให้เขาเสียครอบครัวไป มิวอ่านจบมือของเธอสั่นจนกระดาษหล่นจากมือ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แปลว่าเราไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน คินเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใช่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยมิว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโล่งปนเศร้า เธอเดินเข้าไปหาเขา ทำไมคุณถึงไม่พูดตั้งแต่แรกทำไมต้องปล่อยให้ฉันเข้าใจผิด คินยิ้มบางๆ เพราะฉันอยากให้เธอมีเหตุผลจะเกลียดฉันจะตัดใจได้ แต่เธอยังอยู่ตรงนี้ยังสู้เพื่อความจริง และเพราะแบบนั้นฉันรู้ว่าความรักของเราไม่ใช่ความสงสารอีกต่อไป มิวก้มหน้าร้องไห้มือทั้งสองข้างจับแหวนในนิ้วไว้แน่น เธอไม่พูดอะไรเพียงแต่โผเข้ากอดเขาแน่นที่สุดในชีวิต คินยกมือขึ้นกอดตอบ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดเหมือนฟ้ากำลังชะล้างทุกบาดแผลของทั้งคู่ เวลาผ่านไปจนฝนหยุดตก ทั้งสองคนยืนเงียบอยู่หน้าบ้านไม้เก่าที่ตอนนี้เปียกไปด้วยน้ำฝน กลิ่นดินกลิ่นไม้และกลิ่นของความจริงปนอยู่ในอากาศเดียวกัน คินยิ้ม เธอจำได้ไหมตอนที่ฉันบอกว่าอยากเดินข้างเธออีกครั้ง มิวพยักหน้าน้ำตายังคลอ วันนี้คุณทำได้แล้ว เขาจับมือเธอไว้แน่น เพราะเธอให้เหตุผลที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง ดวงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านเมฆ แสงแรกของวันใหม่ตกกระทบใบหน้าเธอ เธอมองหน้าเขาแล้วพูดช้าๆด้วยเสียงสั่น บางทีโชคชะตาอาจแค่พาเรามาทดสอบกัน เพื่อให้รู้ว่าความรักแท้ไม่ได้เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเกิดจากการให้อภัยและการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของกันและกัน คินยิ้มจางๆก่อนจะพูดประโยคสุดท้าย และตอนนี้ฉันไม่ต้องการคำว่าสงสารจากเธออีกแล้ว เพราะสิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือเธอ มิวซบหน้ากับอกเขา เสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นสอดประสานกันในจังหวะเดียว บ้านไม้หลังเก่ากลายเป็นพยานแห่งความรัก ความลับความเจ็บปวดและการให้อภัยทั้งหมดจบลงตรงนี้ แต่ในสายลมที่พัดผ่าน เสียงของพ่อเธอราวกับกระซิบเบาๆ ลูกได้พบสิ่งที่พ่อไม่เคยมีคือความรักที่แท้จริง บทส่งท้าย มิวและคินกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในบ้านหลังเล็กๆที่เธอสร้างไว้ ไม่มีรถเข็นไม่มีความลับไม่มีคำโกหก มีเพียงสองหัวใจที่เรียนรู้แล้วว่า ความสงสารอาจเริ่มต้นความผูกพันแต่ความเข้าใจเท่านั้นที่ทำให้รักยืนยาวได้ตลอดชีวิต